หนังมันตั้งคำถามดีนะที่เนี่ยมันมีพอยที่พวกมึงไม่รู้เหรอว่าเกิดสงครามรู้แต่กูไม่สนใจ
ครับ เออไม่ยุ่งด้วยเพราะไม่ใช่เรื่องของกู
เออ สวัสดีครับผมโจครับ
สวัสดีฮะ เออตี้ครับ
หนุ่นโต้ง
เกรซจ้ะ
อ่ะพบกับเรา4คนนะครับในเพจภาษาหนังนะครับ
ใช่แล้ว
สะดวกช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นกดไลค์กดแชร์กด
เป็นไงพี่
Subscribe ให้เราอยากพูดคุยกับเราอยากคอมเมนต์อะไร
พิมพ์มาเลย
เออตีตอบ
อ้าวแน่นอน
<laughs> วันนี้เรา
เออเออเออ
มาดูตัวอย่างหนังด้วยกัน
ครับ
อันนี้หนังลง
เป็นหนังโรงพี่ หนังของ
หนัง
A24 ด้วย
ค่ายดาวรุ่งพุ่งแรงของโลกใช่ไหมฝรั่งก็ยอมรับนะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาทำหนังดีๆเยอะทั้งหนังที่ได้รับคำชมในแง่นักวิจารณ์หรือรายได้นะ
Civil War ของโลกของโลก อ่า อืม ครับ Civil War วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด
ชื่อเรื่องชื่อภาษาไทยแม่งแย่นะ
เหมือนเป็น เออ
ตั้งอย่างนี้ไม่ต้องตั้งกันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยว เขาก็พยายามให้มันแบบเดือดๆหน่อย
อ๋อ
อันนี้เหมือนเป็นสงครามกลางเมืองของอเมริกาพี่
พี่เดียดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปัจจุบันเลย คือมันเป็นเหตุการณ์สมมุติ
อ๋อเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
19 รัฐ
ตอนนี้เท็กซัสมันก็ ฮึ่มๆ จะแยกออกไปนะ
อืมจริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
คือ ต้องทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายของอเมริกาก่อนเว้ย
อืม
อ่ะมึงเบรกก่อนเลยเนี่ย
เอา
จริงๆคืออเมริกาไม่เหมือนประเทศอื่นในโลกเว้ย
ใช่เขาแยกรัฐกันอยู่แล้ว
คือแต่ละรัฐกฎหมายไม่เหมือนกันเว้ย
เขาปกครองกันเองใช่
มันมีทหารประจำรัฐที่ไม่ขึ้นตรงกับภาคส่วนกลางด้วยนะ
อืม อืม
และเท็กซัสเนี่ยกฎหมายมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาตั้งแต่แรกมันพกปืนได้นะเว้ยที่เท็กซัส
ครับ อ่า
มันเป็นเมืองคนเถื่อนประมาณนึงนะมันมีบ่อนมีเหี้ยมีห่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอิสระอยู่แล้วเรื่องอาวุธ อืม
แล้วมันก็เป็นรัฐที่มันติดกับ
ชายแดนเม็กซิโก
เม็กซิโก
อ๋อ
อะไรเงี้ยเหมือนมี point เรื่องการเมืองอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เลยเหี้ยกูจะขอแยกตัวออกจากอเมริกาเว้ย
อืม
ผู้ว่าการรัฐอ่ะ
จำไม่ได้ว่าเพราะว่ากฎหมายคนอพยพเข้าเมือง
ใช่ใช่
อ๋อ
คือไอประธานาธิบดีคนปัจจุบันหรือคนที่แล้วที่มันไปสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกกับอเมริกานึกออกปะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็บอกเหมือนประมาณว่าผู้ว่าการรัฐของเท็กซัสเนี่ยเขามีแนวคิดว่า เหมือนคล้ายๆประเทศเรานะมึงบ้าเปล่ามึงห้ามคนเม็กซิโกมาทำงานที่อเมริกาเหมือนเราห้ามคน
อืม อืม
เวียดนามคนพม่ามาทำงานในประเทศเรา
อืม
ใครจะเป็นแม่บ้านวะ
อืมอืม
ใครจะเป็นลูกจ้างในร้านก๋วยเตี๋ยววะคนไทยไม่ทำงานอย่างนั้นเช่นเดียวกัน
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการสรางกำแพงอะไรเงี้ย
กำแพง้ อื
ก็เลยเกิดว่าเฮ้ยงั้นกูจะแยกมันนี้ฮึ่มห้ามกันอยู่นะ
ม อืม
คืออาจจะมีสงคราม
จริงเหรอในความจริงเงี้ยเหรอโอ้สุดยอดเป็นเรื่องที่แบบภายในฮะ
จริง จริง เออ
อืมอ่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์
สมมุติ
เป็นนิยาย19รัฐจะแบ่งแยกดินแดนตัวเองออกไป อืมก็เหมือนกับแต่ก่อนนี้กว่าจะรวมชาติได้นะ
อืม เนาะ
เขาก็เป็นสงครามกลางเมืองนะ
Let me know if you want to try anything on.
Are you guys aware there's like a pretty huge civil war going on all across America?
We just try to stay out. With what we see on the news, seems like it's for the best.
Stay out Stay out ได้เหรอวะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยน่าดูนะ
เหลือสองดาว
The so-called Western
อ่า
เหลือสองรัฐเหรอ
forces
เดิมมันมี 51ป่ะ
Texas and California
51 52
52 นะ
have suffered a very great defeat at the hands of the United States military.
52ใช่ไหม
Mr.
ถ้าเราเป็นคน
President, do you regret the use of airstrikes against American citizens?
อเมริกาแล้วเราจะทำตัวยังไงนะมันก็เป็นคำถามที่ดีนะ
ก็ต้องอพยพอีกป่ะ
เราจะเข้าข้างใครหรือเราจะอยู่เฉยๆเราจะอะไรเรา
We're moving to D.C.
ถ้าเราเป็นประชาชนเนี่ย
today.
We need to go down there.
เราจะทำยังไงวะ
They shoot terrorists on sight in the Capitol. Every instinct in me says this is death.
นั่นน่ะ
What?
อยู่ที่ว่าเราจะอยู่ รัฐไหนอะ
Every time I survived the war zone, I
อ่า
ใช่ไหม
thought I was sending a warning home.
ย้ายอะไรก็ไม่ได้แล้วอพยพ อย่างเดียวอ่ะ
Don't do this. But here we are.
There's some kind of misunderstanding here. What? Are you American, okay? Okay. What kind of American are you? You don't know?
อืม ตลกกันนะ
เออตลกร้ายอ่ะ
เออ
11 เมษา
อเมริกันแม่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นรากเหง้าชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
จริงๆอเมริกันอ่ะไม่ใช่แผ่นดินของมันด้วยซ้ำไปมันคือคนยุโรปที่อพยพมาเว้ย
คืออังกฤษพี่
คือคนลาก
I'm not handing back.
อังกฤษ
คนที่เป็นรากของอเมริกันคืออินเดียแดงเนาะ
One nation,
คนเป็นเจ้าของพื้นที่
under God,
เหมือนอันเนี้ย
ครับ
indivisible,
ออสเตรเลียก็คือนักโทษ
with liberty.
ที่โดน
เป็นประเทศมา
ในประเทศไปอยู่อะเว้ยคือโคตรพ่อโคตรแม่มันคือนักโทษนะเว้ยคนออสเตรเลีย
เออ ก็มาจากอังกฤษเหมือนกัน
God bless America.
อืม
CIVILWAR เอ้ยน่าดูนะ
น่าดูน่าดู
น่าดู
ตลกร้ายเหมือนกันนะ
เออ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมึง
เนาะ
ประเทศมึงเองนี่แหละแบ่งแยกกันแล้วยังไงวะฮะ
เออ หนังมันตั้งคำถามดีนะที่เนี่ยมันมี
ครับ
point ที่เนี่ย
อืม
พวกมึงไม่รู้เหรอว่าเกิดสงคราม
อืม
เนี่ยรู้แต่กูไม่สนใจ
ไม่ยุ่งด้วยเพราะไม่ใช่เรื่องของกู
เออ จริงๆนะโลกอันกว้างใหญ่แบ่งกันอยู่ไม่ได้เหรอวะถ้ากูเป็นแบบเจ้ายุทธภพเป็นกูมีจอมมารบูเป็นลูกน้องกูนะ
อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กูระเบิดดินแดนศักดิ์สิทธิ์แม่งหายอะใครมาอยู่ก็อยู่กูเผาทิ้งแม่งเลย
ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เออจริงๆมีข้อสงสัยคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคืออยู่ในบ้านพี่แท่งหรือโต
มึงแย่งกันนักใช่ไหมเนี่ย อ่า
เอ้าไม่ใช่เหรอ
น่าจะคนละฝั่งไม่ก็หรือไม่ก็กำแพงติดกัน
คือพี่แท่งถ้าน้องๆไม่ get มุกนะครับพี่แท่งชื่อศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะ <laughs> พี่โตชื่ออะไรนะ
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
โอ้ไม่หนุกเลยว่ะ โตกำลังอินอยู่มุกเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้
ครับผม
เราว่าน่าดูเลย
อ่า
ยังเราว่ายังคงอยู่ใน top form ของ A 20 25 A24 อ่ะมันชื่ออะไรนะ
เอ24
A24 เฮ้ยเราว่าเขาเลือกโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆนะเรา
เหมือนที่ทุนเยอะเหมือนกันนะ
ว่านี่น่าดูเนาะ
อืม
เออ
น่าสนใจน่าสนใจ11 เมษา
11 เมษา
อืม
ทุกโรงภาพยนตร์
ครับผม